ท่องแดนจินตนาการ เรียนรู้โลกกว้าง สนุกสนานอย่างสร้างสรรค์ กับแมจิกคิด แมจิกคิด
คิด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  คิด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  คิดแล้วสนุก คิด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 แล้วฉลาด ฉลาดรู้ฉลาดคิด กับแมจิกคิด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆและน้องๆทุกคน สวัสดีค่ะพี่ตุ้ยนุ้ย
สวัสดีครับน้องไอรีน สวัสดีครับน้องๆทุกคน
วันนี้มาพบกับพวกเราในรายการ
เด็กๆอยากรู้กับแมจิกคิด
เด็กๆอยากรู้
วันนี้น้องไอรีนมีอะไรมาฝากเพื่อนๆกับน้องๆทางบ้านบ้างครับ
หลายอย่างเลยล่ะค่ะพี่ตุ้ยนุ้ย อย่างเช่นช่วงแรกไอรินจะพาเพื่อนๆไปร้องเพลงแดงแดงแตงโมกันค่ะ
โอ้โห ชื่อน่ากินจังเลย แตงโม พี่ตุ้ยหนุ่ยชอบชอบ
แต่ว่า พี่ตุ้ยนุ้ยมีอะไรมาฝากเพื่อนๆทางบ้านบ้างหรือเปล่าคะ
โอ้มีแน่นอนอยู่แล้วครับ วันนี้พี่ตุ้ยหนุ่ยมีศิลปะสนุกสนุกกับครูวินมาฝาก วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเส้นกัน ทั้งเส้นตั้ง เส้นนอน แล้วก็เส้นตรง แล้วยังมีเกมต่อจุดด้วยนะครับ
โอ้โห น่าสนุกจังเลยล่ะค่ะพี่ตุ้ยนุ้ย
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับน้องไอรีน เรายังมีกิจกรรมสนุกๆให้น้องๆทำกันอีก วันนี้เราจะให้น้องๆทำพับกระดาษแล้วลากเส้นกันครับ ไปดูกันเลยไหมครับ ว่าน้องๆจะทำออกมาได้น่ารักขนาดไหน
เพื่อนๆทางบ้านพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลย
แดงแดงนะแดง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 นะแตงโมผลไม้ลูกโตโตผ่าแตงโมลูกโตแดงแดง เนื้อแตงโมสีแดงสดใส รสชาติอร่อยถูกใจฉันแบ่งให้เธอแบ่งให้ได้ทานแตงโมแดงแดง แดงแดงนะแดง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 นะแตงโมผลไม้ลูกโตโตผ่าแตงโมลูกโตแดงแดง เนื้อแตงโมสีแดงสดใส รสชาติอร่อยถูกใจฉันแบ่งให้เธอแบ่งให้ได้ทานแตงโมแดงแดง
สวัสดีครับน้องๆมาวันนี้พบกับครูวินอีกแล้วนะครับพบกับครูวินอย่างนี้ก็แสดงว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับศิลปะกันนะครับแต่วันนี้ครูวินไม่ได้มาคนเดียวนะครับครูวินมากับน้องๆหลายคนเลยนี่ที่โรงเรียนอนุบาลโชคชัยลาดพร้าวนะครับผมวันนี้มากับน้องๆหลายคนเลยไหนแนะนำตัวให้เพื่อนๆดูฟังหน่อยสิชื่ออะไรครับ
ชื่อเตชินครับ
ชื่ออะไรครับ
จีหญิงค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เดวี่ครับ
มองกล้องเลยชื่ออะไรครับ
ตรงค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มากับน้องๆ4คนก็จะมาเรียนเกี่ยวกับศิลปะกันนะครับวันนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องเส้นเส้นเนี่ยมีหลายชนิดนะครับเส้นตั้งเส้นนอนเส้นโค้งเส้นหยักเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเส้นตรงกันก่อนนะครับเส้นตรงก็มีเส้นตั้งกับเส้นนอนนะครับเอาแบบง่ายๆนะครับวันนี้ครูวินก็จะมีเกมสนุกๆมาให้น้องๆเล่นด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่เกมกันเลยดีกว่านะครับนี่เลยนี่ครูวินมีเกมให้น้องๆเล่นด้วยเคยเล่นต่อเส้นกันไหมครับนี่ต่อเส้นนี่เดี๋ยวครูวินจะให้น้องๆลากเส้นต่อนะครับเส้นเนี่ยมันเกิดจากจุดนะครับมาเราก็ลากเส้นที่จุดไป น้องๆเคยทำใช่ไหม เดี๋ยวเราวันนี้เราจะให้น้องท้องทำกันนะครับเดี๋ยวให้น้องๆคนละแผ่นเลย แล้วก็น้องๆก็ลากเส้นตามจุดเลยครับต่อจุดกันนะครับต่อจากจุดไปต่อจุดนะครับเมื่อเราลากเส้นจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับมันก็จะกลายเป็นเส้นเกิดขึ้นนะครับอย่างที่น้องๆทำกันอยู่นี่ เสร็จกันแล้วไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ให้กล้องดูหน่อย เห็นหน้าตัวเองด้วยสิเส้นสามารถที่จะวาดจุดไปหาจุดวาดจุดไปหาจุดไปเรื่อยๆนะครับก็จะกลายเป็นเส้นรอบนอกของรูปทรงขึ้นมานะครับเราก็จะมาทำงานศิลปะสนุกๆกันสักชิ้นหนึ่งนะจ๊ะเริ่มเลย นี่คืออะไรเอ่ยนี่คือกระดาษนะครับนี่เห็นไหมครับมีกระดาษด้วยเดี๋ยวครูวินจะแจกกระดาษน้องๆนะครับคนละแผ่นหนึ่งอ่ะแจกไปก่อนแจกไปก่อน เมื่อน้องๆได้กระดาษแล้วนะครับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการต่อเส้นกันนะครับเขียนรูปแบบต่อเส้นให้น้องๆพับกระดาษครึ่งนึงแบบนี้ พับครึ่งเลยครับพับครึ่งพับครึ่ง
ว่าทำไมหนูไม่ยาวอ่ะ
ยาวๆยาวๆเลยพับเยอะพับออกมาอย่างนี้ พับพับพับ
ไม่เป็นนะคะ
ไหนคะไหนคะไหนดูหน่อยสิ นี่พับอย่างนี้ครับพับอย่างนี้พับอีกครึ่งหนึ่งมาด้านนี้ อย่างนี้ครับผม อุ้ยถูกต้องถูกต้องถูกต้องหลังจากนั้นนะครับเราก็จะให้น้องๆแจกอาวุธอาวุธอาวุธ เอาสิ ครับตอนนี้ก็วาดตามครูวินนะครับน้องๆวาดตามครูวินนี่วาดเส้นตรงขึ้นมาเส้นหนึ่ง โอ้สีเหลืองซะด้วย สวยมากครับน้องๆวาดกระถางดอกไม้ตามจินตนาการของตัวเองตอนนี้เราก็จะวาดเมื่อมีต้นไม้นี่กระถางต้นไม้มีต้นไม้แล้วก็ต้องมีดอกไม้เลยเราโตขึ้นมาเป็นดอกไม้เลยวาดดอกไม้หน่อยนี่วาดดอกไม้ก็วาดง่ายๆครับวาดกลมๆวาดกลมๆวาดกลมๆเสร็จแล้วก็วาดกลีบดอกไม้เลยนี่ฟู ฟู แบบนี้ครับนี่ค่อยๆโตทีละนิดทีละนิดโผล่มาแล้วปื๊ดเห็นไหมโตขึ้นแล้วเห็นเปล่า ก็สร้างสรรค์ตามจินตนาการของน้องๆนะครับนี่ก็เป็นเกี่ยวกับการใช้เส้นวาดต่อเส้นขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โชว์กันใหญ่เลย เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกับการระบายสีนะครับนี่เห็นไหมมีสีเยอะแยะให้น้องๆเลือกใช้เลยเดี๋ยวเราก็จะระบายลงไปในรูปที่เราร่างเสร็จเมื่อตะกี้นี้นะครับเอา ชอบสีอะไรก็ระบายลงไปในช่องเลยนะครับนี่ ตอนแรกนี่เราใช้เทคนิคจะใช้สีเมจิกนะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นใช้สีชอล์กบ้างในการลงสีนะครับน้องๆเปลี่ยนสีบ้างนะจ๊ะเปลี่ยนสีบ้างเปลี่ยนสีบ้าง ระบายลงไปในช่องนะครับจนมันเต็มเลยนี่เปลี่ยนสีบ้างเปลี่ยนสีบ้าง นี่ครับตอนนี้เราก็ระบายสีกันเสร็จแล้วเป็นไงเสร็จเรียบร้อยกันยังครับน้องๆเสร็จแล้วยัง นี่ครับนี่ก็เป็นเทคนิคการพับกระดาษนะครับพับกระดาษแล้วก็มาใช้สีเมจิกลากเส้นนะครับเป็นการเทคนิคการต่อเส้นนะครับเมื่อเราลากเส้นตรงเสร็จแล้วเราค่อยคลี่กระดาษออกมาอย่างนี้ไหนคลี่ดูหน่อยคลี่ดูหน่อย คลี่ออกมาแล้วเราก็ต่อเส้นนะครับแล้วก็วาดใบไม้วาดดอกไม้ดอกอื่นใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวให้น้องๆบอกก่อนดีกว่านี่รูปอะไรเอ้าเจฟฟี่ก่อนเลย รูปเจฟฟี่วาดรูปสวนดอกไม้นะครับผมวาดรูปอะไรครับน้องตอง
ผีเสื้อค่ะ
มีหลายรูปมากเลยนี่รูปอะไรรูปอะไรน้องจีนรูปอะไรเอ้ยเห็นไหมครับเอ้า ไดชินรูปอะไรครับไดชินไดชิน รูปอะไรบอกกับเพื่อนเพื่อนมั่งบอกกับเพื่อนเพื่อนมั่งสิเดี๋ยวก็โชว์หน่อยโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับนี่ นี่ครับน้องๆก็วาดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ครูวินก็จะต้องขอลาน้องๆไปก่อนนะครับมาดูกันว่าครั้งหน้าครูวินจะสอนศิลปะอะไรน้องๆอีกนะครับวันนี้ครูวินและน้องๆต้องลาไปก่อนครับอ้าวบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบาย
โอ้โห ครูวินกับเพื่อนๆเก่งมากๆเลยล่ะค่ะทำงานศิลปะออกมาได้สวยจริงๆเลยคราวหน้าไอรินเอาอุปกรณ์มาด้วยดีกว่าจะได้มาทำงานศิลปะร่วมกับเพื่อนๆ
ใช่ครับสวยจริงๆส่วนเพลงแดงแดงแตงโมของน้องไอรินก็น่ารักเหมือนกันนะครับน้องๆทางบ้านล่ะครับร้องตามได้หรือเปล่า อ่ะช่วงต่อไปน้องไอรินมีอะไรมาฝากเพื่อนๆบ้างครับ
ช่วงต่อไปเป็นช่วงเด็กๆอยากรู้ไอรินจะพาเพื่อนๆไปรู้ว่าเพื่อนๆและน้องๆเขาอยากรู้อะไรกันบ้างนะ และรับรองว่าน่าสนใจแน่นอนค่ะเพื่อนๆแล้วพี่ตุ้ยนุ้ยมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกคะ
โอ้มีครับช่วงต่อไปของพี่ตุ้ยนุ้ยมีนิทานสอนใจมาฝากครับ
พี่ตุ้ยนุ้ยบอกได้ไหมคะว่านิทานเรื่องนี้เรื่องอะไร
ได้สิครับน้องไอรีนวันนี้นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าครับน้องๆทางบ้านดูนิทานเรื่องนี้แล้วคิดตามด้วยนะครับว่านิทานเรื่องนี้สอนว่าอะไร
งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ไปเล ย
สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่กระรอกจะพาน้องๆไปเรียนรู้วิธีการล้างมือที่ถูกต้องนะครับ
คิดแล้วสนุก คิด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 แล้วฉลาด ฉลาดรู้ ฉลาดคิด กับไม่คิดคิด คิดแปลกใจ คิดสงสัย คิดแก้ไขปัญหา คิดอยากถาม คิดอยากรู้
ทำไมต้องล้างมือ ทำไมหนูต้องล้างมือคะ ล้างมือบ่อยๆดีๆไหมครับ หนูต้องล้างมือเวลาเกี้ยงกี่ครั้งคะ เข้าห้องน้ำต้องล้างมือไหมคะ ล้างมือให้สะอาดทำไงคะ เล่นกับสัตว์และต้องล้างมือไหมคะ ล้างมือสะอาดเพื่ออะไรครับ ล้างมือมีกี่ขั้นตอนคะ
น้องๆทางบ้านอยากรู้ไหมครับว่าทำไมต้องล้างมือ เราไปฟังดีกว่าว่าเพื่อนๆเขาคิดกันยังไงบ้าง
เพื่อสะอาดเพราะเดี๋ยวเปื้อน ให้มือมาสะอาด ให้มือมาสะอาด ล้างมือ ล้างมือให้มือของตัวเองสะอาดขาวแจ่มใสค่ะ เพราะว่าให้มันสะอาดค่ะ
ถ้าน้องๆล้างมือไม่สะอาดเนี่ยน้องๆรู้ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเชื้อโรคมันติด เพราะมือเราไม่ต้องติดเชื้อโรค เพราะมันสกปรกค่ะ เป็นเชื้อโรค เป็นสิ่งไม่ดี
น้องๆรู้จักพวกเชื้อโรคไหมว่าหน้าตามันเป็นยังไง
ไม่เคยค่ะ ไม่รู้ เพราะ ว่ามันเป็นเชื้อโรค มันจะเป็นสีดำๆให้เราเป็นไข้หวัดได้
การล้างมือมี7ขั้นตอนดังนี้นะครับ
คิดแปลกใจ คิดสงสัย คิดแก้ไขปัญหา คิดอยากถาม คิดอยากรู้ คิดค้นคว้า สนุกคิด สนุกรู้
เด็กๆทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ปิดน้ำกันก่อนนะคะ เด็กๆล้างมือถูกวิธีหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกวิธีจะทำให้เชื้อโรคอาจเข้าสู่ร่างกายเราได้ เวลาเราไปหยิบจับอาหารกินนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการล้างมือที่ถูกวิธีให้เด็กๆรู้ว่าวิธีการที่ล้างมือที่ถูกต้องทำยังไงนะคะ เด็กๆดูวิธีการล้างมือที่ถูกต้องนะคะ ขั้นแรกเลยเราจะต้องล้างมือก่อนนะคะ เอาน้ำเปิดน้ำล้างมือก่อนนะคะ แล้วก็ ฟอกสบู่นะคะ ประมาณ10นาที10วินาทีนะคะเสร็จ ฟองปุ๊บนะคะเด็กๆดูคุณครูนะคะขั้นที่1เอาฝ่ามือถูกันนะคะขั้นที่2ถูหลังฝ่ามือตัวเองนะคะ สองข้างเลยนะคะทั้งซ้ายและขวานะคะขั้นที่3ถูซอกนิ้วนะคะเอามือมาถูซอกนิ้วทั้งสองข้างนะคะขวาและซ้ายนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะถูหลังนิ้วนะคะกำมือนะคะถูฝ่ามือนะคะ เอามือถูฝ่ามือสองข้างขั้นตอนที่5นะคะถูนิ้วหัวแม่มือนะคะนิ้วโป้งเรานะคะ โดยรอบเลยนะคะถูไปตรงกลางฝ่ามือนะคะ ขั้นที่6ปลายนิ้วอีกนะคะหัวแม่มือนะคะถูข้างข้างฝาข้างข้างมันนะคะ ด้านข้างนะคะ ขั้นที่7ถูรอบมือเลยทีนี้นะคะถูรอบมือตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ล้างน้ำค่ะ ครบขั้นตอน7วิธีนะคะ ในการล้างมือค่ะ ทำได้ไหมคะ มีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะวิธีการล้างมือ7ขั้นตอนเก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆลองทำวิธีการล้างมือที่ถูกวิธีนะคะ ที่คุณครูสอนนะคะ7ขั้นตอน เดี๋ยวทำไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ถ้าล้างสะอาด เราจะไม่ติดเชื้อโรคใช่ไหมคะ ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวลงมือล้างกันเลยนะคะขั้นตอนที่1เปิดน้ำ เปิดน้ำล้างมือก่อน แล้วหยิบสบู่ขึ้นมาถูให้มันเกิดฟองอย่าลืม ขั้นตอนที่1ถูฝ่ามือ ถูฝ่ามือถูกัน เสร็จวิธีที่1วิธีที่2คว่ำมือลง ถูหลังฝ่ามือสองข้างเลยนะคะ ถูหลังฝ่ามือ วิธีที่3ถูซอกนิ้วตัวเองกางนิ้วออกมานะคะ ถูซอก แล้วก็ถูกลางมือนะคะ แล้วก็ถูสองข้างเลยนะคะ สองข้างเลย วิธีที่5หัวแม่มือนะคะนิ้วโป้งมานะคะสองข้างเลยนะคะ นิ้วโป้งสองข้างเลย วิธีที่6ปลายนิ้วหัวแม่มือ ปลายนิ้วหัวแม่มือ ถูไปถูมาโดยรอบเลยนะคะ ปลายนิ้วหัวแม่มือ วิธีที่7ถูรอบมือ รอบข้อมือเรานะคะ จะได้สะอาดทั่วถึงไม่ติดเชื้อโรคนะคะ เสร็จแล้ว พอเห็นว่าสะอาดแล้ว เด็กๆมือนิดนึงซับมือ ทีนี้เราก็จะไม่มีเชื้อโรคในมือเราแล้วนะคะปราศจากเชื้อโรค แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปเรียนหนังสือกันต่อได้แล้วนะคะเด็กๆ
ขั้นตอนการล้างมือ 1. ล้างน้ำ 2. ใช้น้ำสบู่ฟอกเป็นเวลา 10 วินาที 3. ล้างน้ำอีกครั้งจนสะอาดนะครับน้องๆ
สนุก
เมื่อไหร่เราควรจะล้างมือ
คิดแล้วฉลาด
1. ก่อนรับประทานอาหารและก่อนเตรียมอาหาร 2. หลังเล่นกับสัตว์เลี้ยงของน้องๆนะครับ 3. หลังการใช้ห้องน้ำห้องส้วม 4. หลังสัมผัสน้ำมูก น้ำลาย เวลาไอ เวลาจามนะครับน้องๆ และ 5. ทุกครั้งที่สัมผัสสิ่งสกปรก หรือกลับมาจากนอกบ้านนะครับน้องๆ น้องๆคงรู้แล้วสินะครับว่าเมื่อไหร่เราควรจะล้างมือ งั้นพี่กระรอกก็ขอลาน้องๆไปก่อน สวัสดีครับน้องๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
กระต่ายกับเต่า ณ ป่าใหญ่อันแสนสงบแห่งหนึ่ง มีสัตว์ป่ามากมายหลายชนิดอาศัยอยู่ แต่มีกระต่ายจอมโอ้อวดตัวหนึ่งที่คิดว่าตัวเองวิ่งเร็วที่สุดในป่า มันมักจะท้าทายสัตว์ต่างๆมาวิ่งแข่งด้วยอยู่เสมอ แต่ก็ไม่เคยมีสัตว์ตัวใดวิ่งสู้กระต่ายจอมโอ้อวดได้ อยู่มาวันหนึ่งมีเจ้าเต่าต้วมเตี้ยมเดินผ่านมาและถูกเจ้ากระต่ายเยาะเย้ยว่า เฮ้ย เจ้าเต่าขาสั้น เชื่องช้าอืดอาด เจ้าไม่มีวันที่จะวิ่งชนะกระต่ายอย่างฉันได้หรอก เจ้ากล้าไหมล่ะ ที่จะมาวิ่งแข่งกับฉันน่ะ เจ้าเต่ารับคำท้าของกระต่าย
ตกลง ฉันจะวิ่งแข่งกับเธอเอง
สัตว์ทุกตัวต่างแปลกใจที่เจ้าเต่ากล้ารับคำท้าและคิดว่าเจ้าเต่าคงไม่มีทางที่จะวิ่งชนะกระต่ายได้แน่นอน แต่สัตว์ทุกตัวก็ต่างเอาใจช่วยเชียร์ให้เต่าชนะ และแล้ววันแข่งขันก็มาถึง สัตว์ป่าทุกตัวมาร่วมเป็นสักขีพยานในการแข่งขัน ทันทีที่สัญญาณการแข่งขันเริ่มขึ้น เจ้ากระต่ายก็วิ่งฉิวนำไปก่อนอย่างรวดเร็ว เฮ้ย ตามฉันให้ทันสิ เจ้าเต่าต้วมเตี้ยม เจ้ากระต่ายตะโกนเยาะเย้ย ส่วนเจ้าเต่าก็คลานต้วมเตี้ยมไปเรื่อยๆ เจ้าเต่าก็นึกในใจว่า
ฉันจะอดทน ไม่ยอมแพ้เจ้ากระต่ายจอมโอ้อวดแน่ๆ อืบ อืบ
แล้วมันก็คลานต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมไปอย่างช้าๆ สัตว์ป่าทุกตัวต่างเชียร์และให้กำลังใจเจ้าเต่า
โอ้สู้เขานะอย่ายอมแพ้นะ
สิงโตส่งเสียงเชียร์
เจ้าเต่าสู้สู้เจ้าเต่าสู้ตายเจ้าเต่าไว้เลยนะเจ้าเต่า
หมีก็ส่งเสียงเชียร์ กระต่ายวิ่งมาได้ครึ่งทาง มันคิดว่าเจ้าเต่าต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะตามทัน จึงคิดที่หยุดพักชั่วครู่ แล้วจึงค่อยวิ่งต่อ โอ้ ทำไมเราเก่งอย่างนี้นะ วิ่งมาได้ตั้งไกลเชียว สงสัยเจ้าเต่า คงยังคลานต้วมเตี้ยมอยู่เลยละมั้งเนี่ย นั่งพักสักครู่คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวค่อยวิ่งต่อ ยังไงอะเจ้าเต่าก็ไม่มีทางวิ่งทันเราหรอก ขณะที่กระต่ายนั่งพักอย่างใจเย็นใต้ต้นไม้ก็มีลมพัดอ่อนๆลมพัดเย็นสบาย ทำให้มันเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว ไหนไม่ช้าเจ้าเต่าก็คลานมาถึงจุดที่เจ้ากระต่ายนอนพัก
อืบ อืบ ฉันต้องอดทน ไม่ย่อท้อแม้จะเหนื่อยก็ต้องพยายามต่อไป อืบ อืบ
เจ้าเต่ายังคงคลานต่อไปด้วยความมุ่งมั่นและอดทนอย่างไม่ลดละความพยายามโดยเจ้ากระต่ายหารู้ไม่ว่าเจ้าเต่ากำลังจะแซงหน้าไปแล้ว มันยังคงเผลอหลับอย่างสบายใต้ต้นไม้ และแล้วเมื่อเจ้ากระต่ายตื่นขึ้นมาก็พบเห็นว่าเจ้าเต่ากำลังจะคลานใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วด้วยความตกใจเจ้ากระต่ายจึงวิ่งสุดแรงแต่ถึงวิ่งอย่างไรก็ไม่ทันเสียแล้วสายไปเสียแล้วเพราะเจ้าเต่าเข้าถึงเส้นชัยได้ก่อน
ชัยโย ฉันถึงเส้นชัยแล้วฉันชนะกระต่ายแล้ว
เจ้าเต่าร้องออกมาเสียงดัง
เฮ้ยเจ้าเต่าชนะแล้วชัยโยชัยโย
มีร้องตะโกนอย่างสะใจ กระต่ายจอมขี้โม้แพ้แล้ว สมน้ำหน้าแพ้ใครไม่แพ้มาแพ้เจ้าเต่าตัวเตี้ยมา เจ้าลิงตะโกนเสียงดัง จากความพ่ายแพ้ครั้งนั้นทำให้เจ้ากระต่ายรู้สึกอับอายมากไม่กล้าที่จะท้าทายใครอีกเลย และมันจึงต้องย้ายตัวเองไปอยู่ป่าที่อื่นอย่างเงียบๆนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
แหมพี่เต่าเก่งจังเลยนะคะวิ่งชนะพี่กระต่ายด้วย
ใช่แล้วครับพี่เต่าเก่งมากเพราะว่าพี่เต่ามีความพยายามก็เลยเอาชนะพี่กระต่ายได้น้องๆทางบ้านก็เหมือนกันนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
วันนี้เวลาของเราใกล้หมดแล้วล่ะค่ะพี่ตุ้ยนุ้ย
อ้าวแล้วถ้าน้องๆอยากรู้เรื่องหรือสงสัยหรืออยากคุยกับพวกเราต้องทำยังไงอะครับพี่ไอรีน
ก็ส่งจดหมายมาตามที่อยู่ข้างล่างนี่ไงล่ะคะ
โอ้อย่างนี้นี่เองวันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
หรือสสส.นั่นเองล่ะค่ะ
ครับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
จับมือก้าวไปพร้อมกัน ท่องดินแดนแห่งความฝัน มาเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์กับเรื่องราวเรียงร้อยมาให้เธอ